สวัสดีครับ ผมนาย WATTANAPONG SUBANNAPHAN นะครับ Sec สองนะครับ วันนี้จะมาส่งงานนะครับ เรื่องเส้นอิทธิพลนะครับ วัสดุของผมนะครับจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็มีจอยยึดเป็นสายยางนะครับ แล้วก็เป็นก้ามปูครับ เป็น support แล้วก็มันจะมีแรงอยู่สามแรงนะครับ คือแรงปฏิกิริยา โมเมนต์ แล้วก็แรงเฉือนนะครับ แรงที่จะแสดงให้ดูแรงแรกนะครับ เป็นแรงปฏิกิริยาที่จุด A นะครับ อันนี้จุด A B C D นะครับ นี้ที่จุด A นะครับ ถ้าเรามีแรงกระทำขึ้นนะครับ ตรงช่วง B C ครับ มันก็จะแอนลงนะครับ แล้วก็ตรงช่วง C D ก็จะโค้งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจุด D ก็เหมือนกันนะครับ แต่โค้งจะสลับกัน ถ้าเป็นจุด B นะครับ ถ้าเป็นจุด B นะครับ อันนี้ดึงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะโค้งลงนะครับ ถ้าเป็นมาฝั่ง C ก็ตรงนี้จะโค้งลงแทนนะครับ จะสลับกัน ต่อไปเป็นโมเมนต์นะครับ โมเมนต์จะเกิดที่จุด B กับ C นะครับ เพราะปลายมันจะไม่มีโมเมนต์นะครับ ถ้าโมเมนต์เราดัดขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งโค้งลงนะครับ มันจะยิ้มลง อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะวัสดุมันแข็งดัดยาก แล้วก็แรงที่สามเป็นแรงเฉือนนะครับ แรงเฉือนก็เดี๋ยวผมแกะจอยก่อนนะครับ แรงเฉือนนะครับ อันนี้ถ้าอันนี้มีแรงมากระทำขึ้นนะครับ ฝั่งขวาก็จะโค้งลงนะครับ อันนี้ถ้ากดลงนะครับ อันนี้จะเป็นโค้งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นแรงเฉือนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ